ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าด้วยครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับพี่น้องสิมาอยู่ครับพวกนี้ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเบิ่งพี่น้องเด้อปล่อยงัวกินหญ้านี่ครับเหลือคู่เดียวเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ ใต้บรรยากาศนี่เบิ่งช่วงเช้าๆนั่งแก่เหล้าอยู่นี่ครับ พักผ่อนครับมื้อคืนกลับมาฮอดหกทุ่มครับมาตอนหนองคายโอ้ล่าพี่น้องเอ้ยไปส่งงัว แล่นไก่ซุมื้อนี่ครับเหลือคู่เดียวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เปิดราคาถูกๆเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน สองตัวสองหัวใจเผลอๆอาจจะซื้อสองได้สามครับพอลูกมันหกเจ็ดเดือนแล้ว เปิดราคาไว้หมื่นเจ็ดพันได้เด้อครับพร้อมส่งส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลยนี่ครับ นี่เบิ่งเลยครับ คือว่าสุดคุ้มเด้อครับพี่น้องเด้อรับประกันแข้งขาภายนอกภายในให้สิบห้ามื้อครับ งัวลูกแรกครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง หางยาวลามลากดินครับนมซีบ่มีติง กินหญ้าดีดีงอมๆครับเบิ่งลูกสาวแล้วครับเลี้ยต้นชาติ เขาเจ้าถามแยกตลอดผมบ่แยกเลี้ยตัว นั่นแหละ ผมทายมุมเดียวเด้อครับพอผมนั่งกินเหล้า เอาตามนี้เลยครับทายเหรียญซื่อๆครับพี่น้องอาจสิปล่อยคลิปหรือบ่ปล่อยคลิปเบิ่งกัน ถ้าก็สิปล่อยเหรียญอยู่หรอกครับ แม่บ่แม่นแม่น้อยเด้ครับความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกไปหาร้อยสี่สิบนี่ครับสิใหญ่ไปหน้า ตกลูกสองลูกสามนี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเลยครับใหญ่ เอาซ้ำนี่ไปเลี้ยงครับพี่น้องเด้อเบิ่ง กินหญ้านี่จนแปลนไปเลยครับเอามามื้อหนึ่งสองมื้อนี่บ่ได้เกี่ยวกับหญ้า สิเป็นหนามเป็นหยังหญ้าหยังหญ้าไม่ยาลาบเด้ มันกินเบิดครับต้นคันม่อน กินหญ้าดีดีพี่น้องผู้ใดมักงัวกินหญ้าดียาวไปครับนี่ นั่นล่ะ หมื่นเจ็ดพันเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่งให้ฟรี รับประกันไม่ต้องห่วงครับ นี่ ด่วนๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน ครับ เพิ่งลูกสาวแล้วครับแชร์ดันตันดีดีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ถามแต่สิเอาไปแบ่งโพดอยู่น่ะมันเหลือตัวศาสตร์มันสิไปแบ่งจังได อืมสิ่งมีชีวิตครับ โพดแม่ กินยาดี เอามุมนี้แล้วเด้อพี่น้อง ผมบ่อยากลุกละ ค่าแก้วครับ <laughs> คันได้นั่งเฝ้าแก้วแล้วบ่อยากลุกครับพี่น้อง เอาตรงๆหมื่นเจ็ดพัน พร้อมตรงส่งให้พี่โดยสารไกลๆผมแลนให้เลยครับเอาด่วนๆมื้อนี้ด่วนๆเลยผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน ครับนี่ เป็นคลิปพิเศษนะครับคลิปลดราคา ครับผม ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม